สวัสดีครับบูมครับผม
บอมครับผม
คลิปนี้นะผมก็เป็นคลิปที่ดีคลิปหนึ่งเลยนะครับผมก็ เดี๋ยวให้พี่ผมเล่าก่อนดีกว่าเนาะ
ครับผมก็ตามชื่อคลิปและปกคลิปนะครับผมพวกเรามาเอ่อขอบคุณพี่ใจดีนะครับผมที่ช่วยอุปการะพวกเรานะครับผมช่วยจ่ายค่าเทอมให้พวกเรานะครับผม
ครับผมก็เดี๋ยวเรื่องราวเป็นไงเดี๋ยวให้พี่ผมเล่าให้ฟังนะครับผมก็ต้องขอบคุณพี่เขาด้วยจริงๆนะผมขอบคุณที่เขา อุปการะพวกเรานะครับผมช่วยจ่ายเงินให้พวกเราเนาะนะครับผมก็เริ่มเล่าเลยผมว่าความเป็นมาเป็นไงครับ
ครับผมก็คืออย่างนี้นะครับผมผมได้ทำการโพสต์ขายเก้าอี้ gaming ที่ผม ที่พ่อผมได้ทำให้ผมนะครับที่ทำดี
ครับผม
ไอ วาย จากเบาะรถยนต์มานะครับผมก็โพสต์ขายไปใน Facebook นะครับผมก็โพสต์หลายกลุ่มมากเลยนะครับผมแต่มันดันไปดังอยู่กลุ่มหนึ่งนะครับผมทีนี้ด้วยความที่แบบว่ามันก็ไม่ได้ดังมากเลยนะครับผมคนกดไลค์ประมาณเจ็ดสิบนะครับผมคนคอมเมนต์ประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ นะครับผมอ่าฮะแล้วทีนี้พี่เขาก็มาคอมเมนต์ใต้ที่ผมโพสต์นะครับผมผมโพสต์ไปว่าหาเงินจ่ายค่าเทอมครับขายเก้าอี้ gaming ทำเองครับหนึ่งตัวพันห้า สองตัวเอาไปเลย สองพันห้าร้อย ครับนี่คือสิ่งที่ผมโพสต์ลงไปในกลุ่ม Facebook นะครับผม
ครับผม
แล้วทีนี้พี่เขาคอมเมนต์ว่า เอ่อพี่ไม่รับของครับพี่อยากให้น้อง ส่งเลขบัญชีมาเลย เดี๋ยวพี่โอนเงินให้ หนึ่งพัน บาทครับเอาไปจ่ายเป็นค่าเทอมเขาคอมเมนต์มาอย่างนี้นะครับแล้วผมอ่ะก็ได้ทำการตอบคอมเมนต์เขาว่าผมทักแชทไปแล้วครับผมก็ส่งเลขบัญชีไปให้เขา ส่งไปเลยนะครับก็ใช้เวลาประมาณไม่ถึงชั่วโมงหรอกนะครับผมก็เขาก็โอนเงินมาให้ผมเลยนะครับ
ครับผมก็ตามนี้นี่คือเรื่องราวทั้งหมดนะครับผมก็ตอนแรกนะครับพี่ก็ไม่ได้คิดว่าเขาจะโอนเงินให้จริงๆหรอกนะครับผมเพราะว่ามันเป็นเงินตั้งหนึ่งพันนะครับมันไม่ใช่เงินน้อยๆนะนะครับผมแล้วก็ผ่านไปแค่ไม่กี่ชั่วโมงครับเขาบอกว่ารอสักพักนึงแล้วเขาก็โอนมาให้เลยจริงๆเขาแบบสลิปมาให้พี่ดูนะครับก็คือเออจริงๆอ่ะเออพี่ก็ต้องขอบคุณเขาจริงๆนะผมที่เขาให้พี่มีเงินจ่ายค่าเทอมนะครับผมแล้วก็ ต้อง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 ขอบคุณจริงๆนะครับผมพี่ก็ไม่รู้จะพูดอะไรนะครับแล้วก็พี่ก็อวยพรให้เขาต่างๆนานาเลยนะครับผมก็ขอให้เขาประสบความสำเร็จในชีวิตนะครับขอให้เขาแบบเอ่อ เจอสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะผมคิดสิ่งใดขอให้สมหวังสมความปรารถนานะครับผมก็นี่คือสิ่งที่อวยพรให้เขานะครับผมแล้วก็เรามาดูชื่อที่เขาโอนมาให้ดีกว่าครับผม
ครับผมก็ชื่อที่เขาโอนมานะครับผมเขาชื่อ นางสาวพัชราพร ซองสารนะครับผมอันนี้ผมไม่รู้ผมอ่านผิดหรือเปล่านะครับแต่ก็ ถ้าอ่านผิดถูกก็ต้องขอโทษด้วยนะครับแต่ก็ต้องขอบคุณพี่เขามากนะครับผมที่ช่วยโอนให้พวกเรา หนึ่งพัน บาทนะครับผมพวกเราจะเอาเงินนั้นไปจ่ายค่าเทอมนะครับผม
ครับ
ผมผมกับเขานะครับผมไม่ได้รู้จักกันเป็นการส่วนตัวนะครับผมแต่เขาเห็นเขาคง เออสงสารผมนะครับก็เลยโอนมาให้เนาะผมไม่จ่ายค่าเทอมครับ
ครับผมก็เขาก็พิมพ์มาว่าเออที่ที่เขาช่วยเพราะว่าเขาเห็นเหมือนเหมือนผมเนี่ยเป็นอนาคตของชาติ
<laughs>
นะครับก็ต้องขอบคุณจริงๆนะครับผมก็ อืมนั่นแหละครับก็เราไม่ใช่ญาติกันไม่เคยรู้จักกันมาก่อนแต่เขาก็เออเขาก็ช่วยเหลือผมนะครับผมเออก็ที่ทำคลิปนี้ไม่ได้เพื่อสิ่งต่างๆอะไรมากมายนะครับก็แค่อยากจะมาบอกว่าเออในโลกเนี้ยในประเทศเนี้ยก็ยังมีคนดีๆอยู่นะเว้ยคนที่เขาแบบเห็นคุณค่าในตัวเรานะครับผมคนที่เขาช่วยเหลือเราได้โดยที่ไม่ได้หวังสิ่งตอบแทนใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับพี่ทำคลิปนี้เพื่อพี่อยากจะมาขอบคุณเขานะครับผมขอบคุณในความหวังดีของเขาขอบคุณที่แบบเออเขามาจุนเจือเงินส่วนหนึ่งของเขาให้พี่นะครับผมมาให้พี่มีเงินจ่ายค่าเทอมนะครับผมพี่ก็ต้องขอบคุณจริงๆนะครับผม แล้วก็ หน้าหน้าเฟซเขาเดี๋ยวพี่ขึ้นไปให้นะครับผมก็อืมก็ไปดูกันได้นะครับคนนี้ก็เป็นคนดีมากนะครับผม ก็ขอขอบคุณพี่มากนะครับผมขอบคุณในความหวังดีขอบคุณทุกอย่างเลยนะครับผมอืมถึงแม้ว่าเงินหนึ่งพันอาจจะไม่ใช่เงินที่แบบโอ้โหมันมันเยอะเวอร์วังนะครับแต่แบบสำหรับพี่มันเยอะสำหรับพี่มากเลยนะครับผมมันทำให้เด็กคนนึงมีเงินจ่ายค่าเทอมนะครับผม มันเยอะสำหรับพี่มากๆแล้วนะครับผมพี่ก็ขอบคุณพี่เขาจริงๆนะครับผม ก็
ถ้าชอบคลิปนี้นะครับผมฝากกด
ไลค์
กด
subscribe
กด
กระดิ่ง
กด
แชร์กันด้วยนะครับผมก็แน่นอนครับขอบคุณพี่เขานะครับผมขอขอบคุณจริงๆครับ
ครับผมขอบคุณพี่เขามากๆครับ
ก็ ไม่รู้จะพูดอะไรนอกจากคำว่าขอบคุณนะครับผม ขอบคุณครับ
ครับผมก็บ๊ายบายไว้เจอกันใหม่ในโอกาสหน้าพวกเราสองคนจะนำคลิปออกมาดีๆกว่านี้นะครับ
ครับผม คลิปหน้าจะคลิปอะไรก็
เรารับชมกันดีกว่า บาย
บ๊ายบาย
Getting older.